โอ้ยทุกคน EP ที่แล้วค่ะทำเหล่าซือลิซ่าของพวกเราตะลึงงันไปแล้วนะคะ กับสไตล์ที่โดดเด่นของพี่โลนซา Liang Sen ในรอบสัมภาษณ์สื่อ มา EP นี้ค่ะทุกคนค่ะ พี่เขาก็ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะคะ กับการแสดงที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจนะ ประหนึ่งคุณพี่เขาไม่ได้มาแข่งประกวดในรายการอย่างที่น้องลิซ่าบอกนะคะ เหมือนเขามาแบบแสดงโชว์อะไรบางอย่างให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งบอกเลยว่ามันมากค่ะ แล้วก็ว้าวมาก จะบอกว่าตอนแรกอ่ะก่อนขึ้นเวทีอ่ะที่ไปแสดงอะค่ะ ที่พี่เหลียงเขาอยู่กับน้องๆอีกทีมหนึ่งอ่ะ2คนอ่ะ จะบอกว่าสองฝั่งนี้คือมันไม่มีอะไรเข้าคู่กันเลยเว้ย แล้วคือเหมือนพี่เหลียงอ่ะแกเป็นเจ้าพ่อมาเฟียทุกคน แล้วแกมีแผงในตลาดที่เขาเช่าใช่ไหมแล้วแกก็คือจะมี character แบบเจ้าพ่อที่มีลูกน้องเดินตามเป็นขบวนเยอะๆอะค่ะ แล้วก็ไปรีดไถชาวบ้านอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าแกเป็นคนที่มีสไตล์ที่โดดเด่นมาก อันนี้บอกตรงๆเลยว่าโดดเด่นยอมรับเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแกโกนผมแล้วมันจะทำให้ดูแบบดูโดดเด่นขึ้น แล้วแกเป็น character ที่เด่นขึ้นนะ เปล่าเลย มันเป็นแบบลักษณะนิสัยส่วนตัวของแก character ส่วนตัวของเขา คือมันก็แบบดูโดดเด่นมากจริงๆ แล้วก็คือแอดว้าวมากอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ คือพี่เขาเต้นได้เก่งขนาดนี้อ่ะ เอาจริงๆ คือประวัติอะจากประวัติที่แอดได้นำเสนอไป คือพี่เขาเป็นนักแสดง คือเราก็ไม่ได้คิดไงว่าเขาจะแบบมีความสามารถในด้านแบบเต้น จะเต้นได้ขนาดนี้ และคือเต้นอะไรไม่เต้น นางเต้นละตินด้วยจ้า เอากับพี่เขาสิคะ ไปให้สุดนะสำหรับคนนี้ แน่นอนว่าฝั่งน้องสาวของพวกเราค่ะ Mentor Lisa ก็ว้าวมากเช่นเดียวกัน ถึงขั้นนะคะออกปากบอกพี่เหลียงว่าอยากเรียนละตินด้วยจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งบอกตามตรงว่าอันนี้คือร้องดีนะคะแล้วก็เต้นได้ดีขนาดนี้ ก็ไม่แปลกใจนะคะที่จะได้ A จากเหล่าซือทั้ง 4 คนค่ะ เพราะอันนี้บอกเลยว่ามีสไตล์ที่โดดเด่น แล้วก็มีความสามารถที่ควบคู่กันไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ คนนี้แปลกแหวกแนวดีนะคะ ตอนนี้แอดก็แบบเริ่มชอบพี่ Liang Sen แล้วนะคะ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่า EP นี้ค่ะเหล่าซือลิซ่าของเรามาสายฮานะคะ ทุกคนมาสายฮาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางที่แสดงออกมาแต่ละครั้ง คือน้องแบบน้องตลกอะไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้โอ้อะไรประมาณนี้นะคะ คือ acting รัวๆมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแอดแบบแคปรูปรัวๆเลยนะคะ จะเอาแบบภาพน้องไปทำเป็นมีมนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบน่ารักอะน่ารักแล้วแบบตลกด้วย แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ตอนพี่เหลียงแกได้ 4A จากเหล่าซือทั้ง 4 คนเนี่ย น้องของเราก็มี react ไปด้วยนะคะ ประหนึ่งว่าแบบเก่งมากวันนี้ฉันสู่ขิตจ้ะ A คนแรกจากหนู อะไรประมาณนี้นะอ่ะใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ไปดูเถอะค่ะสนุกมากเลย EP 2 มีแต่คนเก่งๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทยอยเอาประวัติของแต่ละคนมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันมากขึ้นนะคะ